มีธุรกิจเป็นของตัวเอง ชีวิต perfect แต่รู้สึกเคว้งคว้างโดดเดี่ยวบอกไม่ถูกครับคำว่าธุรกิจมันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตไง มิติชีวิตมันไม่ได้มีแค่เรื่องการงาน มิติชีวิตอย่างในคลาส Inner Makeover เนี่ยครูแจกออกมาถึง 10 มิติ มีอะไรมั่ง การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ ครอบครัว เห็นไหมคะ มีเรื่องของการให้ การเติบโต จิตใจ มิตรภาพ สุขภาพ ไลฟ์สไตล์ โอ้โห เยอะแยะมากมาย ฉะนั้นนะคะ ถ้าเราอ่ะหนึ่งมีแต่งานอย่างเดียวชีวิตของเรามันจะเคว้งคว้าง โดยเฉพาะถ้างานนั้นอ่ะ คุณไม่สามารถตอบลงไปในหัวใจได้ว่าคุณทำงานเนี้ยเพื่ออะไรกันแน่ ถ้าทำงานเพื่อแค่เงินอย่างเดียวอ่ะยังไงคุณก็เคว้งคว้าง เพราะคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณจะเอาเงินไปทำอะไร บางคนเอาเงินมาซื้อสิ่งที่ตัวเองไม่ได้อยากได้ แต่อยากให้คนอื่นมายอมรับเรา อยากต้องไปซื้อรถอันเนี้ยเพื่อให้ทุกคนมาพูดว่าโอ้โหเจ๋งจังเลย เพื่อให้เขามาอิจฉาเรา แล้วเราก็ขับรถเนี้ยกลับเข้าบ้านคนเดียวตามลำพัง เพราะว่าก็อยากให้คนอิจฉาไง ก็มีแต่คนอิจฉาแต่ไม่มีคนที่รักเรา นั้นเราไม่รู้เลยว่าเราตั้งเป้าแบบหลงทางมืดบอดอยู่หรือเปล่า วันนี้ครูอยากให้พวกเราค่ะย้อนกลับมาดูว่าชีวิตเรามันไม่ได้มีแค่เรื่องการงาน แต่ห้ามทิ้งการงาน เพราะการงานเป็นที่มาของการสร้างเงินเพื่อเอามาใช้จ่ายใช้สอยในชีวิตของเรา งานแบบไหนที่เป็นงานแห่งชีวิต ไม่ใช่แค่ได้เงิน แต่มันต้องได้อะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งลงไปในงานนะคะนั้นเราวันนี้ถามตัวเองเลยทำงานเพื่ออะไร นอกเหนือจากเงินแล้วเอาเงินไปทำอะไร หาคุณค่าที่สูงสุดในชีวิตของเราให้เจอ มันจะทำให้เรามีเป้าหมายแล้วก็มีพลังนะคะ